การเพิ่มโปรตีนจากพืช ร้อยละสามของพลังงานทั้งหมด จะสามารถลดการตายได้ลงร้อยละสิบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปที่เรียกว่ากินยังไงให้อายุยืนตอนควรกินโปรตีนอย่างไรครับ คลิปกินยังไงให้อายุยืนเป็นหนึ่งในสี่ประเภทของคลิปที่เราจะทำเรื่อยๆ แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่เรียกว่าอายุยืนไปด้วยกัน กลุ่มไลน์นี้เนี่ยนะครับจะได้ดูคลิปแบบนี้ก่อนใครเป็นเวลาหนึ่งเดือน แล้วนอกจากนั้นในกลุ่มไลน์นี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วที่สำคัญเราเป็นการพูดคุยเชิงบวกนะครับ เราไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันรุนแรง ใครก็ตามที่สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มไลน์อายุยืนไปด้วยกัน เพื่อดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเอง สามารถติดต่อได้ที่คอนแทคด้านซ้ายมือของผมนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาร่วมเนี่ยโอ้โห ค่าสมาชิกต่อปีถูกมากครับ เพียง สามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นเอง ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงหัวข้อกันเลยดีกว่า หัวข้อควรกินโปรตีนอย่างไร หัวข้อนี้คือชื่อของบทความที่ผมเห็นว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นบทความที่เขียนโดยคนไทยเราเลยครับ ท่านเภสัชกรหญิง ดอกเตอร์ออนนิพาวงศ์ศรีโชติ และเภสัชกรหญิงอธิชาสุทธนาพันธ์นะครับ เครดิตสองท่านนี้นะครับ เขียนบทความให้กับสภาเภสัชกรรมนะครับ เอาละครับ ตั้งแต่บทคัดย่อเลยผมก็เห็นเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากเกินไป ร่างกายเนี่ยจะไม่สะสมโปรตีนเอาไว้ แต่มันจะถูกเปลี่ยนนะครับ เป็นของเสียและไขมัน อีกทั้งทำให้เกิดการเพิ่มการขับแคลเซียมออกทางไต สิ่งที่ตามมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกแน่นอนเลยนะครับ คราวนี้ในบทคัดย่อตรงนี้เขาก็บอกว่า ถั่วเมล็ดแห้งเนี่ยนะครับ กับธัญพืชเนี่ยมากินรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะแทนที่เนื้อสัตว์ได้ แล้วการแทนที่เนื้อสัตว์ นะฮะเพียงหนึ่งมื้อด้วยการกินถั่วเมล็ดแห้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ได้ใยอาหารได้สารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ส่งผลดีกับสุขภาพด้วย เรามาเริ่มต้นกันที่มาทบทวนกันก่อนว่าโปรตีนคืออะไรนะครับ ในบทความนี้เขาบอกว่าโปรตีนเนี่ยก็คือสารอาหารชนิดหนึ่งที่ร่างกายจำเป็นที่จะต้องได้รับนะครับ เราเรียกว่า macronutrients ก็ได้ โปรตีนมีความจำเป็นต่อการสร้างพลังงาน สร้างเนื้อเยื่อ คงสภาพ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ในนี้เขาบอกครับว่าการที่ได้รับโปรตีนมากเกินไปนั้นเนี่ยจะนำไปสู่โรคอ้วนนะฮะหรือ obesity ก็จริงๆอันนี้ขอเพิ่มเติมข้อมูลให้ทุกท่านเลยนะครับไขมันหนึ่งกรัมเนี่ยให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนทั้งสองอย่างเนี้ยหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะทานอะไรมากเกินไปนะครับมันก็จะส่งผลทำให้เราได้รับพลังงานมากเกินไปแล้วถ้าเราได้รับพลังงานมากเกินจำเป็นเราไม่ burn เราไม่ใช้มันมันก็จะถูกแปรรูปกลายเป็นไขมันสะสมก็ทำให้เราน้ำหนักขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นนะครับโปรตีนเนี่ยยังส่งผลเสียต่อเรื่องของกระดูกอีกด้วยนะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้ส่งผลเสียโดยตรงต่อกระดูกนะครับแต่การทานโปรตีนเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคไตที่เรียกว่า renal glomerular sclerosis ในที่นี้นะฮะก็หมายความว่าไตเนี่ยมันขับแคลเซียมออกเยอะเกินไป ดังนั้นมันก็นำพาไปสู่โรคกระดูกพรุนได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปที่บทความนี้พูดถึงนะครับก็คือเรื่องของคุณภาพของโปรตีนในอาหาร บทความนี้บอกเลยครับว่าเนื้อสัตว์โยเกิร์ตนมเวย์โปรตีนอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันถือว่ามีโปรตีนครบคือมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยทั้งหมดเก้าชนิด ถึงตรงนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับ จริงๆต้องเรียนว่า สมมุติถ้าเรามองว่าคาร์โบไฮเดรตมีหน่วยย่อยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเช่นกลูโคสเนี่ยนะครับ สำหรับโปรตีนเนี่ยก็มีหน่วยย่อยๆของมันเรียกว่ากรดอะมิโนหรือว่า amino acid เหมือนกัน คราวนี้ร่างกายเราเนี่ยครับในวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้กรดอะมิโนนะครับมากกว่ายี่สิบชนิดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าชนิดที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้ เก้าชนิดที่ว่านี้นะครับสำหรับเด็กนะฮะแต่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยจะเหลือแค่แปดชนิดคนที่โตเต็มที่แล้วนะครับจะเหลือแค่แปดชนิด คราวนี้สรุปได้เลยนะครับก็คือว่าเนื้อสัตว์เอ่ย โยเกิร์ตนมเวย์โปรตีนอะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่ามี amino acid เก้าชนิดครบจริงๆนะฮะแต่ว่าพอมาซีกของทางด้านที่เป็นพืชนะครับเช่นผลไม้ข้าวนะครับถั่วต่างๆนะครับหรือข้าวโอ๊ตพวกนี้เนี่ย ก็มี amino acid เก้าชนิดเนี่ยไม่ครบนะครับโดยที่เขาแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนะครับเช่นธัญพืชถั่วเปลือกแข็งเมล็ดพืชต่างๆพวกนี้ นะฮะขาดกรดอะมิโนที่เรียกว่าไลซีนส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือถั่วเมล็ดแห้งหรือที่เขาเรียกกันว่าเลกิวมนะครับหรือหัวเผือกหัวมันแล้วก็ผักหลายๆประเภทเนี่ยนะครับเขาถือว่าขาดกรดอะมิโนที่เรียกว่าเมไทโอนีนแต่เอาจริงแล้วพอมาทานรวมกันเนี่ยมันก็จะเติมเต็มซึ่งกันและกันก็จะทำให้ สามารถที่จะได้โปรตีนจากพืชเต็มที่แทนที่เนื้อสัตว์ได้ คราวนี้เขาก็จะบอกข้อดีของการทานโปรตีนจากพืชอีกนะครับ ว่านอกจากที่เราจะทานโปรตีนจากพืชเนี่ยเราจะสามารถเลี่ยงพวกยาปฏิชีวนะในสัตว์ สารเร่งการโตหรือว่า growth hormone ในสัตว์ต่างๆแล้ว รวมไปถึงการลดอะดรีนาลีนนะครับกรดอะดรีนาลีนที่ออกมาในสัตว์ก่อนที่จะถูกฆ่าแล้วเนี่ย การได้รับโปรตีนจากพืชนะครับ ก็จะทำให้เราได้ใยอาหารเพิ่มเติม ได้สารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มเติม การได้ใยอาหารเพิ่มเติม พอมันย่อยแล้วก็กลายเป็นกากใยเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยทำความสะอาดขจัดสารพิษออกจากลำไส้และลำไส้ใหญ่ ส่วนสารต้านอนุมูลอิสระนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลดการเกิดโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดแข็งนะครับ รวมไปถึงช่วยชะลอวัยได้ด้วยเหมือนกัน คราวนี้ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ ปกติคนไทยเราเนี่ยกินข้าวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นการกินข้าวขาวเนี่ยมันก็จะได้สารอาหารค่อนข้างน้อย สิ่งที่แนะนำก็คือควรจะเปลี่ยนมากินข้าวกล้องนะครับ เพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยโอ้โหมีสารอาหารไม่ว่าจะเป็น amino acid และเกลือแร่วิตามินอะไรต่างๆ มากกว่าข้าวขาวเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งข้าวกล้องเนี่ยครับก็จะมี amino acid กลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าขาดกรดอะมิโนที่เรียกว่าไลซีน คราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มการกินถั่วเมล็ดแห้งเข้ามา ถั่วเมล็ดแห้งยกตัวอย่างเช่น ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วดำ งาดำ งาขาว แล้วพอเอามาอยู่กับธัญพืชหรือว่าข้าวกล้องเนี่ย มันเติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วทำให้เราได้กรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการเต็มที่ ในบทความนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่ามันมีการศึกษาหลาย ๆ การศึกษาเลยนะครับ ซึ่งออบอกให้เห็นถึงข้อดีของการแทนเนื้อสัตว์ด้วยถั่วเมล็ดแห้งที่ว่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การศึกษาของคุณเลวินมอร์แกนอีเนี่ยนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ โดยเขาพบว่าผู้ที่กินโปรตีนในปริมาณมาก ในที่นี้หมายความว่ากินโปรตีนเพื่อที่จะให้พลังงานตั้งแต่ร้อยละ ยี่สิบ ของพลังงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในกลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบห้า ปี พบว่ามีการตายจากทุกสาเหตุคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เท่า และมีการตายจากมะเร็งคิดเป็น สี่จุดสามสาม เท่า เมื่อเทียบกับผู้ที่กินโปรตีนในปริมาณน้อย ซึ่งในที่นี้หมายความว่าให้พลังงานน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมด แต่เมื่อคำนวณโดยควบคุมผลของโปรตีนจากสัตว์ ปรากฏว่าไม่พบความสัมพันธ์ระหว่างโปรตีนกับการตาย แสดงว่าการตายที่เพิ่มขึ้นนั้นสัมพันธ์กับการกินโปรตีนจากสัตว์ในปริมาณมาก นี่คือ study ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ การศึกษาของคุณซองมิงยางและคณะ ในปี สองพั พันสิบหก ผลการศึกษาโดยภาพรวมเนี่ยพบว่าการเพิ่มโปรตีนจากพืช ร้อยละสามของพลังงานทั้งหมด แค่ร้อยละสามนะครับ ถ้าเอาโปรตีนจากพืชเข้ามาแทนโปรตีนจากสัตว์เนี่ยนะครับ จะสามารถลดการตายได้ลงร้อยละสิบ และลดการตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือดลงได้ถึงร้อยละสิบสอง นอกจากนั้นนะฮะเขายังพบว่ามีการลดลงของการตายมากที่สุดในการแทนที่เนื้อแดงแปรรูปด้วยโปรตีนจากพืช รองลงมาคือการแทนที่เนื้อแดงที่ไม่ได้ผ่านการแปรรูปด้วยโปรตีนจากพืช ซึ่งผลวิจัยนี้เนี่ยสอดคล้องกับคำเตือนขององค์การอนามัยโลกเมื่อเร็วๆนี้ที่บอกว่าอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูปและเนื้อสีแดงก่อให้เกิดมะเร็งได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งลำไส้ โอ้ อันนี้ค่อนข้างที่จะ ผมว่าหลายคนต้องคิดหนักกันเลยนะครับ ใครก็ตามที่ชอบกินเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อแดงไม่ว่าเนื้อแดงธรรมดาหรือเนื้อแดงแปรรูปนะครับ พวกไส้กรอกหรือกุนเชียงแหนมพวกนี้ครับ ต้องระวังเลยล่ะ การศึกษาที่สามครับ ของคุณเชนวายูรุย และคณะในปี สองพันสิบหก พบว่าเมื่อเพิ่มสัดส่วนของโปรตีนจากพืชต่อโปรตีนทั้งหมดขึ้นไปถึงร้อยละสามสิบสามนะครับ พูดง่ายหนึ่งในสามเนี่ยนะครับ ก็จะพบการลดลงของการตายอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในกลุ่มที่มีการทำงานของไตลดลงมาก ก็แปลว่าเมื่อแทนที่เนื้อสัตว์ด้วยโปรตีนจากพืชเนี่ยนะครับ มากขึ้นไตก็ทำงานลดลง ส่วนที่สำคัญมากที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราในบทความนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าการกินอาหารของคนไทยเนี่ยนะครับ คนไทยกินโปรตีนร้อยละสิบหก คาร์โบไฮเดรตร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหก ไขมันร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่ ของพลังงานทั้งหมด ซึ่งจริงๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แต่พบว่าคนไทยเนี่ยบริโภคใยอาหารปริมาณต่ำ โดยมีค่าเฉลี่ยมัธยฐานอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กรัมต่อวัน ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะได้รับใยอาหาร ยี่สิบห้า กรัมต่อวัน สิ่งที่เขาเขียนตรงนี้เลยครับ เขาเขียนว่าเราต้องกินธัญพืชเต็มเมล็ด เช่นข้าวกล้องแทนข้าวขาว ต้องกินผักผลไม้ และกินถั่วกินเมล็ดพืชหลากหลาย สรุปครับ เขาเขียนว่าเพียงกินโปรตีนจากถั่วเมล็ดแห้งแทนโปรตีนจากสัตว์สักหนึ่งมื้อในหนึ่งวันนะครับ ก็จะสามารถทำให้ได้รับโปรตีนที่สมบูรณ์ และการกินโปรตีนจากพืชเพิ่มขึ้นยังช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มปริมาณใยอาหารที่แต่ละคนเนี่ยจะต้องได้รับแล้วคนไทยก็ยังขาดอยู่ด้วย คราวนี้ หลายคนเลยครับ เวลาพูดถึงถั่วนะครับ อย่างเช่นเอ่ออย่างที่ผมเรียนนะครับ ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วดำนะครับ ก็จะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะกินยังไง ถั่วเหลืองเนี่ยนะครับ หลายคนจะนึกออกแค่นมถั่วเหลืองกับเต้าหู้ ก็ต้องเรียนตรงๆว่าการกินถั่วแบบนั้นนะครับ มันถูกแปรรูปไปแล้ว โมเลกุลใหญ่นะครับ ที่มันเป็น macronutrients ที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นเนี่ยนะครับ ก็ถูกเปลี่ยนรูปกลายเป็นโมเลกุลเล็ก พอเป็นโมเลกุลเล็กปุ๊บ มันซึมเข้าร่างกายได้รวดเร็วมาก เพราะว่ามันมีดัชนีน้ำตาลสูง ซึ่งหมายความว่า speed ในการที่จะย่อยและถูกดูดซึมเข้าร่างกายนั้นมันสูงมากเนี่ยนะครับ พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ เราก็น้ำหนักขึ้นเร็วอีกเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ควรก็คือยังคงควรกิน ถั่วเหล่านี้ในรูปแบบเดิมๆของมัน คือกินเป็นเม็ดนั่นแหละ อย่าไปกินเป็นลักษณะที่แปรรูปเป็นนมแล้ว หรือว่าแม้กระทั่งถั่วเขียวอย่างเป็นวุ้นเส้นอย่างเงี้ย หลายคนก็จะไปเข้าใจผิดนะครับ คราวนี้จริงๆแล้วทำยังไงล่ะ วิธีการง่ายนิดเดียวครับ หยิบถั่วขึ้นมานะครับ ถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วดำอย่างที่ว่านะครับ หยิบถั่วขึ้นมาครับ เอาใส่ถ้วยครับ แช่น้ำไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง มันก็จะเริ่มนิ่มแล้ว หลังจากนั้นเราเอาไปต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ถั่วเหล่านี้ก็จะสามารถเอามาทานคลุกข้าวได้สบายง่ายๆเลยครับ บางทีผมก็ ขี้เกียจ ผมก็โยนถั่วลงไปในหม้อหุงข้าวเลยก็หุงพร้อมกัน ก็ออกมากินได้ อาจจะมีแบบว่าถ้าเป็นกรณีถั่วแดง ถั่วดำ อาจจะสีตกหน่อยนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรากินเพื่อคุณภาพเพื่อสุขภาพนะครับ อยู่บ้านก็สามารถที่จะทำเองได้ง่ายๆเลย สำหรับงานะครับ งาขาวงาดำพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำให้คั่วก่อนเพราะว่ามันจะหอมนะครับ แต่นอกจากนั้นเนี่ยถ้าต้องการประโยชน์จากงาจริงๆแล้ว เราควรจะตำนะครับ หรือว่าเราควรจะบดมันเพื่อที่จะให้เปลือกเนี่ยมันถูกโดนกระเทาะออกนะครับ เพราะว่าเปลือกงาเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็เวลาลงไปในระบบทางเดินอาหารเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้โดนย่อยเต็มที่นักนะครับ สารอาหารก็จะไม่ค่อยถูกดูดซึมเท่าไหร่ และงาเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดว่าห้ามทานเกิน สิบห้า กรัมต่อวัน เพราะว่าพลังงานมันค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับอยากจะขอทำคลิปอันนี้ โดยที่ก็จริงๆต้องขอบคุณผู้ที่เขียนบทความสองท่านนี้เลยละนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามสองท่านนี้อีกที เภสัชกรหญิงดรออนนิพาวงศรีละโชติและเภสัชกรหญิงออนทิชาสุทธนาพันธ์นะครับ ขอขอบคุณสองท่านนี้ที่เขียนบทความนี้ขึ้นมา เรียบเรียงบทความนี้ขึ้นมา แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสเอามาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้ทุกท่านนะครับ ข้อมูลดีๆรับไว้ลองเอาไปพิจารณาปฏิบัติ เพื่อเราจะได้อายุยืนไปด้วยกัน สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ